แจกจ่ายให้กับเกษตรกรฟรีนะคะ ส่วนซ้ายมือมีแปลงไม้เลื้อยพันไม้เลื้อยไม้ดอกหอมนะคะ ไม้กระถางไม้ตัดดอกนะคะ รวบรวมไว้ก็ซึ่งเวลาที่ศูนย์เราจัดสภาพภูมิทัศน์เพื่อความสวยงาม เราก็จะนำไม้ดอกไม้ประดับจากตรงนี้นะคะ ไปปรับแต่งสภาพภูมิทัศน์รอบๆศูนย์นะคะ ถัดขึ้นมาก็จะมีในส่วนของต้นเตยเปียกนะคะ ต้นสูงๆที่ปลูกตามแนวนะคะ อันนี้นำมาจากอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรนะคะ เป็นพืชตระกูลโกงกางนะคะ ชอบขึ้นอยู่ตามพื้นที่ชื้นแฉะหรือว่าตามชายทะเล เส้นใยจากใบเราใช้ทำงานจักสานทอเสื่อสานตะกร้าได้นะคะ ส่วนลำต้นเนี่ยก็เนื้อไม้ใช้ทำซอนะคะ เป็นพวกซอด้วงนะคะ เพราะมันจะมีเสียงเพราะนะคะ ส่วนถัดมาขวามือนะคะ เราก็จะมีอุทยานมัจฉานะคะ เป็นพื้นที่ สำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ สามารถเข้ามาพักผ่อนได้นะคะ ตามพื้นที่ศูนย์อย่างช่วงเย็นก็จะมีมาปั่นออกกำลังกายนะคะ มาวิ่งปั่นจักรยานวิ่งออกกำลังกายที่นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้วยน้ำโจรนะคะไหลมาจากอ่างเก็บน้ำตัวบนนะคะ ในพื้นที่โครงการสวนพระองค์นะคะ ก็มีจัดทำสะพานแขวนด้วยนะคะ น้ำตรงนี้จะไหลมาจากอ่างเก็บน้ำตัวบนนะคะ ในพื้นที่โครงการสวนพระองค์นะคะ เนื้อที่นะคะที่ราษฎรน้อมเกล้าถวายให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยจำนวน 1,264 ไร่นะคะ อีก 655 ไร่พระองค์ท่านได้ใช้พระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ซื้อเพิ่มเติมเอง จัดทำเป็นแปลงศึกษาแล้วก็ทดสอบพันธุ์พืชนะคะ ตรงนี้สามารถมาเก็บภาพถ่ายได้นะคะ บางจุดในพื้นที่ศูนย์ศึกษานะคะ ก็มักจะมีคู่บ่าวสาวนะคะ มาถ่ายทำพรีเวดดิ้งในศูนย์ศึกษาของเราก็ไม่คิดค่าบริการนะคะ ขับเข้ามาเที่ยวชมได้เลยนะคะ จุดทางด้านขวามือเราก็จะมีครัวโรงอาหารครัวศิลาโรมณีรองรับคณะท่องเที่ยวนะคะ ที่ติดต่อล่วงหน้ามาเราก็จะมีอาหารให้ทานนะคะ ตรงนี้ก็รองรับอยู่ที่ 300 ท่านนะคะ ส่วนด้านซ้ายมือของทางคณะจะมีอาคารจุดวิเคราะห์ดินตรวจวิเคราะห์ดินให้สำหรับ ชาวเกษตรกรหรือว่าประชาชนทั่วไปที่จะทำสวนทำไร่สามารถนำดินที่ทุกท่านนะคะ มาตรวจวิเคราะห์ได้ว่าสามารถปลูกพืชชนิดไหนได้บ้างนะคะ ด้านขวามือนะคะ เดี๋ยวจะเห็นที่เขียนว่าโครงการสวนพระองค์นะคะ ด้านในจะมีรั้วที่ปิดปากทางไว้ถ้ามาวันธรรมดาขับรถเข้าไปเที่ยวชมได้เลย มีพระตำหนักของพระองค์ท่านอยู่ด้านในนะคะ เป็นพื้นที่โครงการสวนพระองค์ วันนี้ก็การศึกษาดูงานนะคะ ของเราก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านค่ะ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ